เด้อช่องเอพาโชคเลขมีที่มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้เดินทางมาขอโชคอยู่ศาลปู่เจ้าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่เพิ่นให้ 2-3 มื้อติดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้พาพี่หมู่หลานคนดวงเฮงคนฝันแม่นมาเด้อ แล้วก็มาเบิ่งนำเพิ่นเด้อพี่น้องว่ามื้อนี้เพิ่นเห็นเลขตัวใดพี่หมู่หลานเห็นเลขตัวใดแน่จ้า
นี่ไงเลขหกนี่เลขหกอันนี้ก็เลขหกนะ
เลข 6 ชัดเจนบ่พี่น้อง
นี่ก็เลขหกอันนี้ก็เลขหก
เพิ่นเห็นเป็น 6 กับ6เด้อจ้าเด้อ6กับ9ตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง
นี่ หก
ชัดเจนบ่พี่น้องนะจ๊ะ
นี่จะเลขหก
โอ้ เลข6
เลขหกกัน
6 2ตัวบ่หรือว่า56หรือว่า59เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มีทั้งฮานอยแล้วก็มีทั้งลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนี้เด้อพี่น้องเลขมีที่มาเอพาโชค นะจ๊ะถ้าเกิดว่ามักนะจ๊ะเลขพี่น้องก็ตามไปฮอดพี่ไทยนี่เด้อพี่น้อง
อันนี้เลขเจ็ด หกเจ็ดเปล่าไม่รู้
แต่ว่าชัดเจนนะจ๊ะ
เลขหกชัดเลขหกเจ็ดละมั้ง
นี่พี่น้อง เห็นเลขตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อจ้ะเด้อนี่ เห็นนำกันบ่จ้ะนี่ตรงนี้
นอกแต่เลขหกอันนี้
นี่ตัวนี้
ชัดชัด
ใช่ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ เห็นเลขตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อไม่ว่าจะเป็นลาว ฮานอย ฮานอยก็ลองเล่นเบิ่งจัก 2-3 รอบเด้อพี่น้อง สรุปมื้อนี้ตัวเลขพี่หมู่หลานเห็นเลขตัวใดแน่
มีเลขหกเจ็ดแต่มั้งอ่ะ นี่อันนี้หก
จ้ะโอเค
อันนี้ก็หกนี่ก็เจ็ดอันนี้ก็หกอันนี้ก็หกอันนี้ก็หก
มื้อนี้พี่6เยอะนะจ๊ะพี่น้องทั้งเลข6เลข9ตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่หก เลขหกอันนี้เจ็ดนี่
มีทั้ง6มีทั้ง7นะจ๊ะพี่น้อง
เลขฝันก็59เนาะ
วันนี้มีทั้งเลขฝัน 59ด้วยแล้วก็
59 กับ 59กับ 01
110เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เพื่อศาลปู่เจ้าเพิ่นให้โชคลูกหลานเด้อพี่น้องเด้องามคักงามแหน่
นั้นเรามาก็ได้79เนาะ
มาเบิ่งความงดงาม ความสวยสดงดงามของต้นไม้ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ต้นไม้มงคล
เลขสวยจัง
สวยมาก ร่มรื่นอีกแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเลขมีที่มาเอพาโชคนี่เด้อพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อพี่น้อง เห็นเลขตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปได้จ้ะเด้อ สถานที่ร่มรื่น มามื้อนี้รอบที่3แล้วเด้อพี่น้องโดยได้พาพี่หมู่หลาน คนฝันแม่นคนดวงเฮงให้เพิ่นมา เอาตัวเลขที่เพิ่นเห็นนะจ๊ะมาแบ่งปัน FC เด้อ แต่ว่าทางแอดก็มีหน้าที่นะจ๊ะเดินทางมาขอตัวเลขนะจ๊ะ มาเบิ่งตัวเลขที่ถ้วยของไก่เนาะ เพื่อมีตัวเลขโผล่ พี่น้องเห็นเลขตัวใดก็คอมเมนต์ได้เด้อ นี่ พญาไก่นะจ๊ะ นี่หัวแต่มีคนเอามาไหว้ มื้อนั้นแอดมาแอดก็เจออยู่เด้อพี่น้องเพิ่นว่า พวกเซียนตีไก่เนาะเขาเจ้าสำเร็จผล เขาเจ้าขอพรได้เขาเจ้าเลยเอาไก่มา เป็นการถวาย พี่น้องเด้อ สถานที่ร่มรื่นและก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะจ๊ะศาลปู่เจ้าเด้อพี่น้อง สถานที่ของเพิ่น ร่มรื่นแห้งศักดิ์สิทธิ์แห้งเลยจ้ะเด้อดูจากการกราบไหว้สักการะบูชาของ พี่น้องแถวนี้เด้อ แอดสัมผัสได้นะจ๊ะก็เลยได้พากันเดินทางมาเอาตัวเลข ฝาก FC แบ่งปัน FC เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ แล้วก็เห็นเลขตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง เลขมีที่มาเอพาโชคเด้อ สำหรับวันนี้ แอด เลขมีที่มาของเอพาโชค ก็ขออำลาพระจาก FC พี่น้องสุขสุขคนนะจ๊ะเด้อสวัสดีจ้า